เมืองออกเมืองนี่ครับ เราเมืองเราเนี่ยโครงข่ายของเรายังไม่ดีพอเพื่อรองรับคน300,000 คน รองไว้ไม่ได้ทำข้อมูลไว้เทศบาลไม่ได้ทำข้อมูลไว้ว่าเช้าเช้าขึ้นมาคนวิ่งเข้ามาสู่มหานครนครหนึ่งกี่คน คนที่วิ่งมาทางนี้จากสี่แยกเบนเข้านครกี่คนคนที่วิ่งมาจากวัวโนจากปลาพลมข้ามมาคอนกี่คนวิ่งมาจากวัวผ่านเมาข้ามมากี่คนวิ่งมาจากบางจากข้ามมากี่คันจากปากคอนข้ามมากี่คันจากตาล่าข้ามมากี่คัน นี่วิ่งเข้ามาคอนเพ่ครับมาจ่ายทรัพยากรของเมืองแล้วรถก็เต็มคนก็เต็ม น้ำไม่มีที่นั่งแล้วถนนก็ยังไม่มี นะครับเพราะเราจะต้องทำให้การไล่ของการจราจรเนี่ยในฐานะที่เป็นเมืองโบราณตรงนี้นะครับเป็นเมืองรองหรือเมืองโบราณเนี่ยให้ดีนะครับ นครต้องทำเป็นเมืองพี่น้องผมคงไม่พูดมากพี่น้องไปดูใน YouTube ผมพูดไว้เยอะแล้วครับนะครับพูดไว้เยอะก็คือทำวงแหวนนครในเซ็ต นครเนี่ยต้องทำวงแหวนในเซ็ตคือถนนเถิดจะเริ่มประเกียรตินี่ตรงนี้รู้ไหมว่าถนนจะเริ่มประเกียรติอยู่ไหนรู้ไหม รู้ใช่ไหมอยู่ไหน ชี้ไปปลานูจะเริ่มประเกียรติ ตอบปิดครับช่วยปรบมือที่ครับ จะเริ่มประเกียรติแกว่าอยู่ปลานู จะเริ่มประเกียรติเป็นอะไรอยู่ตรงไหน ไม่ทราบอสมจะเริ่มประเกียรติอยู่ไหน จะเริ่ม ปรบมือครับ ผิด ถนนทุกจังหวัดนี่ตั้งกำหนดเป็นถนนจะเริ่มประเกียรติบ้านเราถนนจะเริ่มประเกียรตินั้น สตาร์ทที่สามแยกจังอูนวิ่ง ข้ามน้ำหนดควายวิ่ง มาสี่แยกนะวิ่ง สี่แยกเล่นวิ่ง น้ำวิ่งวิ่ง สี่แยกสามแยกอะไรซาลาบังคู เราไว้พาไปเป็นลีลาเรียกอะไรนะวันนี้นะ นี่เขาเรียกถนนจะเริ่มประเกียรติยาว32 กิโล ถนนเส้นนี้วิ่งได้รอดแล้ว แต่มันมีถนนอีกถนนหนึ่งถนนเถิดประเกียรติอยู่ตรงนี้นั่นแหละปลานู
อ๋อ
ไอ้นู้เถิด
เพิ่งร้องอ๋อ
ไอ้นี่จะเริ่ม เถิดนี่ทำไว้นานแล้วเล่นแล้วจะมาเถิดก็คือสี่สามแยกสามแยกก็ได้ก่อนเลยสามแยกอันดามันวิ่งไปแตะตีสามแยก ไม่ใช่เลยสามแยกอันดามันวิ่งบู ไปตาเป้ไปข้างหลังสามแยก การอาชีพตาเป้
ท่าปัดจัง
แล้วเราก็จังไปดวนอยู่ทางช่องปลา ปลาว่านอน สามแยกกันดำไอ้ที่แยกที่กลัวนะกลัวได้ทีละนะ ไม่ใช่
เรือนไม้เรือนบ้านชานเมือง
เลือดไม้แล้วไปดวนทางไปบางนั่งกันต่อไปเลยวูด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 ให้ไปแตะ สามแยกจังวุ้นอันนั้นแหละจองหนึ่ง1,900 ล้าน
อันใหม่
ตอนนี้ออกประกาศฎีกาเวนคืนแต่ไม่ตาง รอตางติดโควิด ผมวิ่งกันแล้วตอนนี้ปั๊มเรือได้ตังเพื่อมาจ่ายให้ชาวบ้านประมาณสัก150 ล้านตรงนั้นแหละต่อปื๊ดมาเลย แล้วสร้างแยกที่ตาแพร่ ที่สารปักจังวิ่งข้ามโค้งยกข้ามแม่น้ำเลยสูงอยู่เกือบ20 เมตรเรือวิ่งลอดใต้ได้เป็นพานยาวเลยยาวมากนะครับข้ามคลองตาแพร่แล้วก็ไปลงในป่าปาม ลงในป่าลานต้นลานไปแล้วก็วิ่งไปล่าบางปูไปแตะล่าบางปูเป็นสี่แยกไอ้นั้นประมาณ 2,400 ล้าน นี่เตรียมออกประกาศนีกาเวนคืน นะครับผมกับเจ้าซ่ายังวิ่งกันเนื้อถูทุกวันพี่น้อง วิ่งกันเนื้อถูทุกวันเพื่อที่จะทำเรื่องนี้ เอาประมือแล้วครับไอ้นู้นวงแหวนวันแหวนนั้นเข้าเหล็กวงแหวน ตอนนั้นจัดเถิดพระเกียรติยาวทั้งหมด32 กิโลเหมือนกัน พอตอนนั้นวงแหวนรอบในนครนี่ปลานูสามซ่องต่างร่วมชนบทปลานี้สามซ่องต่างร่วมแผ่นดินรวมมัน64 โลวิ่งรอบก่อนไอ้เช็ด นะครับไอ้เช็ดไอ้นี่ดันรุดๆอยู่นะครับดันรุดๆอยู่ นะครับแต่เราติดโควิดไอ้นี่คือทำให้ที่ผมเรียนก็คือว่าทำให้คนเข้าเมืองออกเมืองวิ่งได้ผ่าน ต่อเดี๋ยวก็จะมีไปบางจากเรื่องแบบที่ร้านข้าวบ้านหลักร้านจะวิ่งออกแน่ออกสี่แยกเบน พูดออกไปนู้นวูบตรงนี้ไปบางจาก คนรุ่นไหนเขาคิดแบบนั้นนะพี่เราจะขยายเมืองออกไปให้หมา นอกจากนั้นนะครับเรื่องโครงสร้างพื้นฐานอื่นๆในเรื่องย่อยๆนะครับเช่นเล็กๆที่สุดเนี่ยถนนพุทธภูมิที่พี่น้องเห็นเนี่ยครับ นี่ปีแล้วแรกเนี่ยที่ผมแจกกองทุนพุทธภูมิมันทำถนนพุทธภูมิข้ามนั่นรถไฟเป็นผ่านโค้งเลย แล้วก็วิ่งออกไปวังรัก3 โล 400 กว่าล้านอันนี้ต้องแรงให้ชัดเจนพวกนี้ครับอันนี้นะครับ หน่วยงานต่างๆข้าวแพร่แล้วข้าวแพร่แล้วทุกชะลอนะครับเรากำลังมีทุกพล็อตเพผู้ในหายปียกซี่นั้นพุทธภูมิจริงๆแล้วท่านรองจะไว้ปียกซี่เนี่ยพอประมาณผ่านเดือนตุลาปั๊บพอวันที่1 ตุลา1 พฤศจิกายนได้ประมูลปีไม้ปีไว้ได้เห็นแมคโครเลยจริงๆจะพอตอนนั้นพุทธภูมิแต่เนี่ยพอมาติดโควิดเขาดองเราปลดออกผมวิ่งกันตอนนี้ทุกวัน นะครับตอนนี้ทางผู้ว่าขอบคุณทางการต่างๆร่วมชนบทขอบคุณทางผู้ว่าที่ปฏิบัติก็คือทำหนังสือยืนยันไปที่กระทรวง ว่าข้อยืนยันความจำเป็นถนนพุทธภูมิต้องเร่งทำให้เสร็จเพื่อจะนำ เข้าเมืองจากวงแหวนวิ่ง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 เข้าเมืองสี่แยกเบนมันก็ไม่แน่นนนตรงนี้มันก็ไม่แน่นหัวนนก็ไม่แน่นทำเชื่อมตัดใกล้หมาที่สุดอันนี้นี่คือลักษณะโครงสร้างพื้นฐานพี่น้องนะครับผมจบเดี๋ยวหลายๆคนอีกินนมจีน
คนชมมาว่าพูดได้เข้าตาดีก็ต้องคน
อ๋อครับขอบคุณครับตั้งที่นี่เรื่องหนึ่งไอ้นี่เรื่องในใจนะข้อไอ้นี่3 นาทีพอ คือจริงๆเลยวันผมมันเข้าไปอันไม่จะอยากที่ทำเรื่องโครงสร้างพื้นฐานนี่พี่น้องแต่ว่าโครงสร้างพื้นฐานมันมีปัญหา ทำมันทำหายพี่น้อง นี่อีหลอกจ๊อกแจ๊กเนี่ยที่ทำอย่างทูนี่นั่นตรงนี้คิดว่านี่ฮะต่างมาคือเนี่ยในคอยเล็กๆไม่สติอย่าแรงกว่านี้นะ คือผมมันจริงๆอยากทำเรื่องศิลปวัฒนธรรม ผมไปเป็น รองประธานกรรมการศาสนาศิลปวัฒนธรรมครับ แล้วไปเป็นประธาน อนุกรรมการด้านศิลปวัฒนธรรมโดยเฉพาะประธานเลยครับ ผมอยากทำเรื่องมันนั้นเลยจริงๆใจเย็นเพราะเมืองเรามันเมืองมันนีผมเป็นลูกหลานนั่งจันแก้วพี่ไว้ก็รู้อยู่ข้างบ้านพี่ไว้ นะครับติกาเกต ก็เมืองเราเป็นเมืองที่มีต้นทุนทางสังคมมีต้นทุนทางวัฒนธรรมเยอะ ก็อยากทำงานแบบนั้นนะอยากทำงานเรื่องสังคมเรื่องเด็กๆเรื่องคุณภาพชีวิตเพราะยังมีปัญหาเยอะครับ ผมไป วายซบนะครับในช่วงผมเป็นผู้แทนนี่นะ ตายมะเร็งแผล นี่ของจริงนะครับจัง แล้ว200,000 คน 100,000 คนเดินเนี่ยมีปัญหาโรครายเนี่ย ไม่ต่ำกว่า900 คนไอ้นี่ข้อมูลที่สาธารณสุขเขาเคยเรคคอร์ดไว้ เรื่องรถชนมันเนี่ยครับรถชนเราติดอันดับหนึ่งของประเทศถ้าติดอันดับหนึ่งของประเทศก็คือติดอันดับหนึ่งของโลก นี่พี่น้องเลยเรื่องพวกนี้ อยากที่ทำเรื่องพวกนี้เรื่องศิลปะมันต้องแก้ด้วยวัฒนธรรมนะครับต้องแก้ด้วยวิถีชีวิตนั้นเรื่องรถเนี่ยพวกนี้นะครับอยากทำเรื่องพวกนั้นอยากจะแก้เรื่องปัญหาอยากจะแก้เรื่องประชาธิปไตยใช้ความเป็นประชาธิปไตยประชาธิปไตยไม่ใช่เอาอย่างเดียวพี่น้องประชาธิปไตยหมายถึงการเคารพสิทธิ์ของเราการเคารพสิทธิ์ของคนอื่นกันบ้านเราปปาดหน้าถึงทีแม่มแม่ม อันแต่มันยิงได้มันยิงเลยปปาดหน้าเพื่อนกันแล้วผมไม่ไล่ที่แล้วนะครับเพราะงั้นเราต้องใช้วิถีชีวิตแบบประชาธิปไตยเพื่อแก้ปัญหาของเมืองของเราไว้นะอยู่ผมก็คือสมัครมาอยู่ทางด้านศิลปวัฒนธรรม ไม่รู้ถ้าจับมาปะ จับพุทธจับพลูขึ้นมาเข้าไว้หนังทำไมไรใหญ่ๆว่าที่เป็นซ้อๆ ก็อยากทำด้านนี้ นะครับไม่อยากไปเป็นรัฐมนตรีมหาดไทยครับ ลำบากผู้ว่าไปที่บ้านหลาวลำบากอยู่ไว้ รถมันไม่มีที่จอด แต่อยากทำงานเรื่องพวกนี้ครับมันทำงานแล้วทำไมเข้าถึงพี่น้องนะ ครับ ทีนี้เรื่องศิลปวัฒนธรรมเนี่ยมีหลายเรื่องที่ต้องทำนะครับผมกำหนดนี่นะครับจะวันนั้นจะได้เชิญเบื้องต้นว่าเราจะเชิญกรรมการด้านศาสนาศิลปวัฒนธรรมของสภาเนี่ยมาดูงาน แล้วก็มาสัมมนาที่นคร หลังรับวันรับตารับยาย วันรับตารับยายประมาณวันที่3แรมหนึ่งใช่ไหมครับรับตารับยายแรมหนึ่งเลยอาจารย์แรมหนึ่งอาจจะแรมสองเนี่ยจะจัดตรงๆกับประมาณวันที่4เดือนที่5เดือนกุมภาพันธ์เนี่ย จะจัดสัมมนาเพื่อข้อพูดคุยนะครับ พอถึงวันนั้นแล้วจะเชิญพี่น้องด้วยพอมีไล่เรื่องทางด้านศาสนาศิลปวัฒนธรรมบ้านเราเนี่ย ไม่ใช่ว่าศาสนาแล้วจะพอประทานมรดกโลกนะครับ เรื่องจะสร้างหมดพุทธมณฑลกันหรือไม่อย่างเงี้ยนะครับ ลดปัญหาอาจจะลดปัญหาความขัดแย้งด้วยความเป็นพลเมืองทำได้ไหมความเป็นพลเมืองของเราจะอยู่ที่ไหนโรงเรียนของเราจะอยู่พลือเด็กของเราจะมีคุณภาพชีวิตพลือนะครับ คนแก่เรานี่เป็นเมืองคนแก่ ทำพลือที่จะได้เพิ่มอะไรเพิ่มสถานที่ออกกำลังกายมากขึ้นได้ไหม ให้คนมีสถานที่นะครับได้ไหมได้ปักป้อนเป็นสถานที่นะครับอันเนี้ยเช่นเดียวกันถ้ามีสถานที่ปัญญานี้เขาเรียกภาษาทางวิชาการที่อยู่ในนโยบายเขาเรียกพื้นที่สาธารณะนี่ ตรงนี้เป็นพื้นที่สาธารณะนะถ้าจัดกิจกรรมบันนี้ตามนโยบายรัฐบาลเนี่ยรัฐบาลมีงบประมาณออบสนับสนุนนะ แต่ไม่รู้อยู่ตรงไหน ผมก็แล่เนี่ยรัฐบาลพูดว่าพื้นที่สาธารณะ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 มันอยู่ไล่ถีตลาดนัดนี่ก็เป็น ถีปันนี้ก็เป็น พอเป็นปั๊บเนี่ยถ้าพลเมืองก็จัดกิจกรรมสร้างสรรค์เพื่อพัฒนาหลุดแลกเปลี่ยนพูดคุยเนี่ย อันเนี้ยรัฐจะ สนับสนุนมาในรูปผ่านท้องถิ่นก็ได้หรือไม่ผ่านพม.ก็ได้หรือผ่านพัฒนาชุมชนก็ได้หรือผ่านอะไรก็ได้นี่เขาเรียกพื้นที่สาธารณะ ไอเนี้ยอยู่ใน keyword นโยบายรัฐบาลเลย นะครับแต่ว่าอยู่ใน keyword ก็ แปลงไปสู่การทำให้เป็นทำยังไม่ได้ผมมีเอาเรื่องนี้เข้ามาเล่นกันในการอภิปรายงบประมาณในปลายเดือนนี้นะครับอันนี้เรื่องศิลปวัฒนธรรมหลายๆเรื่องนะครับก็อยากเรียนนะครับก็จบนะครับการคว้าควายคณะกรรมการศาสนาศิลปวัฒนธรรมจะมาประชุมมาดูงานที่นครก็ไล่คนไล่ฐานในที่นี้จะต้องเชิญครับไปประชุมแลกเปลี่ยนกันนะครับใครไปบอกได้เลยนะครับอาจจะจ่ายที่ไปดูเครื่องต้มที่ศิลปะนะครับยกระดับเรื่องต้มขึ้นมาเพราะต้มเนี่ยมันเป็นโลจิสติกไล่ตัว นะครับหรือเรื่องอื่นๆนะครับให้ข้าวก็มาเกี่ยวข้อง ก็ถึงวันนั้นเดี๋ยวคอยประชาสัมพันธ์นะครับ ก็ขอบคุณก่อนวันนี้นะครับก็ขอให้ฉายผมไปเป็นประโยชน์ผมเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรในพี่น้อง ตัวเป็นๆเห็นได้ไปไหนก็ไม่มีใครมากไปเนี่ยเน่นเอมั่งรองไว้มั่งเมียมั่งเนี่ยไปกันครับที่คนไม่มีรถนำหน้านำหลังครับผมเดินมาลงจากรถที่อยู่เปล่ามาตั้งแต่นี้ นี่ถ้าเป็นซ้ออื่นแต่กันเต้นวิ่งกันชิงรับรอง นี่ผมเดินหิ้วมาเอว่าใส่เกี้ยไข่ยาดัดดวงนะครับ <laughs> มีเจลมีแอลกอฮอล์มีหนังสือมาคว้ากเล็กๆน้อยๆจ่ายเป็นประโยชน์ครับผมเล่นการเมืองไม่นานพี่น้องเล่นการเมืองไม่นานเพราะอยากจะไปทำอย่างอื่นแล้ว เพราะฉะนั้นจ่ายผมไม่เป็นประโยชน์กับบ้านกับเมืองในยามที่ผมเป็นผู้แทนราษฎรผมไม่อยากเป็นผู้แทนราษฎรแล้วตุกกล่าวว่าเม่นมันทำอะไร แต่อยากทำไรแต่อยากทำไรที่ว่าไม่อยากให้ผิดพลาดครับ ขอบคุณครับนี่พี่ไว้ได้คำดีแล้วในป่าซื้อเลยผมอยากทำงานรวมพี่น้องครับไม่ว่าพี่น้องคิดแต่ผมไปช่วยทำต่อก็ได้ไม่ปลื้อนะครับ ขอบคุณมากๆอีกครั้งหนึ่งแล้วถ้าอยากดูอะไรนะครับดักคิดอะไรรวมกันก็ยินดีนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับก็ต้องขอขอบคุณท่านรองศาสตราจารย์ดร.รงค์บุญช่วยขันนะแต่ก่อนนี้ท่านคือ อาจารย์ณรงค์บุญช่วยขันนะครับซึ่งเป็นอาจารย์ นะวันนี้ก็ได้ให้เกียรติ กับชุมชนสันตินานะครับท่านได้มาพบปะพูดคุยกับพ่อแม่พี่น้องเรื่องของการทำงานในเชิงของระดับประเทศนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องรามเรื่องของรถไฟรางคูนะครับ ที่จดได้เมื่อสักครู่นะครับ ทำวงแว่นของเมืองนคร นะครับเรื่องของ การทำถนนพุทธภูมินะครับ ถนนจะเริ่มประเกียรติของเรานะซึ่งจะเป็นถนนวงแว่นและก็เรื่องของ ศิลปวัฒนธรรมนะครับ
อย่างนิดเดียวนะครับก็คือเรื่องอื่นๆเรื่องชดเชยเยียวยาตอนนี้รัฐบาลพลเอกประยุทธ์นะครับได้ดูแลพี่น้องไปไม่ต่ำประมาณ40 ล้านคนแล้วนะครับ ที่ 5,000 คูณ 3ตอนนี้ก็ยังมี 5,000 ไอ้ 9,000 คูณ 3นะครับคนที่ว่างงานคนนุ่มสาวไปสมัครได้ที่ราชภัฏกับที่วลัยลักษณ์นะครับเป็น 9,000 คูณ 3แล้วก็จะเป็น 15,000 คูณ 12อีกประมาณ 300-400 คน 300-400 อัตรา นะครับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ เนี่ยไอ้เป็นนโยบายได้ทราบแล้วใช่ไหมครับบัตรใครถือบัตรสวัสดิการ ก็เติมไปแล้วได้ใช่ไหม ก็เติมไม่มาติคอรมอแต่ว่าแต่วันข้ามที่บ้านมานี้ นะครับก็ให้บันเบลือไปอะไรเองนะคงไม่เปิด นะครับอันนี้จะดูแลพี่น้องแต่นั้นการดูแลตรงนี้ พี่น้องอันนี้มันเป็นการแก้ขัดนี่ แต่เรื่องจริงๆก็คือเรื่องนโยบายที่จะต้องทำมันว่าเป็นเรื่องใหญ่พี่น้องประมาณเดือนหลังจากนี้ไปเนี่ยสัก10 เดือนเนี่ยผมคิดว่าเป็นเรื่องที่ยุ่งยากมากที่เราจะต้องช่วยกันนะครับก็ควักไว้
ครับก็คงคิดว่าวันนี้นะครับเรื่องการ เสวนานะครับวงเล็กๆน้อยๆเพื่อที่จะให้เกิดประโยชน์กับพ่อแม่พี่น้องในชุมชนสตรีนาแป้งของเรานะครับก็ต้อง ขอขอบคุณนะครับท่าน รองศาสตราจารย์ดร.รงค์บุญช่วยฟันขอบคุณท่าน รองนายกเทศมนตรีท่านสวัยเขี้ยวจันทร์ขอบคุณท่าน ตัวแทนพ่อแม่พี่น้องท่านสต.หนองนึ่งนะครับเรียกปนันนะขอบคุณทางสื่อมวลชนนะครับขอบคุณน้องเอในฐานะตัวแทนของสื่อมวลชนด้วยขอบคุณท่านประธาน ชุมชนสันตินาแฟงท่านสถิตสังเก้าขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับที่ได้มากันในวันนี้นะครับ ท้ายสุดก็ต้อง ก่อนที่พ่อแม่พี่น้องที่จะเดินทางกลับก็เดี๋ยวกินขนมจีนกันนะครับวันนี้ท่านรองสวัยเกี้ยวได้ มาเลี้ยงขนมจีนพวกเราด้วยนะครับ ก็สวัสดีกันเพียงแค่นี้นะครับเชิญทุกท่านได้กินขนมจีนได้เลยนะครับ
อ๋อได้หรือไม่ <laughs> ค่ะท่านผู้ชมคะตอนนี้ก็เป็นการเรียกว่า อะไรนะไอ้เกลอไอ้ชั่วเรื่อง <laughs> นะคะเดี๋ยวจะมีการทานขนมจีนกันแล้วก็ ผู้คนที่นำสัตว์มาก็นำมานะคะ <laughs> นี่เล่นกันคิดคนนี้
เออ
วันนี้เราก็มาเจอคุณ ศิลาด้วยนะคะ
อ๋อ
อ๋ออันหน้ามาทางนี้
ไม่เพื่อนชื่อนี้
เฮ้ยนี่เขาอยากได้หนังสือนี่เรื่องวะนักปราชญ์ระดับโลกโอ้โหนี่ก็นักปรัชญา นี่หัววะ
อะไร
<laughs> โอ้นี่นักการศึกษาปราชญ์นะคะแล่งกันเรื่องโรคพิษสุนัขบ้า
ครับผมก็เป็นปัญหาพื้นฐานนอกเหนือไปจาก โควิดนะพิษสุนัขบ้านี้มันก็จะอยู่ในช่วงหน้าร้อนแหละทุกปีทุกปีทุกปี
เป็นได้เลยนี่นะไม่ต้อง
นะครับ เป็นประจำแล้วก็ทางเทศบาลนี่ก็จะพา กันมาในการ ฉีดวัคซีนทุกปีนะครับจะฉีดวัคซีนกันทุกปี ครับผม
ค่ะ ก็ หลักมากแต่ว่าต้องดูแลกันนะเนาะ
ครับต้องดูแลกันบางทีก็เลี้ยงผานเลี้ยงแล้วก็ไม่มีการฉีดวัคซีนนี่อันตรายอันตรายครับ
เชิญเชิญเชิญท่านสื่อมวลชน ถ่ายรูปค่ะ
มีแรงออกมาเลยครับ
นะ ยืนกันที่
ครับ เดี๋ยวใต้รูปเสร็จเราก็มีการฉีดยาม่ายาแมว หลังจากนั้น เราก็มีการเลี้ยงขนมจีน
ค่ะท่านขอนิดนึงค่ะ นะคะ
รองสวัย
ขอนิดนึง อ๋อทางโน้นก่อน
เป็นการ ฐานหมายฉีดให้กับ
เชิญค่ะ ค่ะ
ม่าแมว ครับ มีผู้บริหารทำเองเลยครับ
อันนี้ค่ะ โอ้ เดี๋ยว ฮะ ท่านคะทำไมท่านถึงสามารถฉีดยาได้
อ๋อผมอดีตเป็นปศุสัตว์จังหวัดครับ
ปศุสัตว์จังหวัดใช่ไหมคะ
ครับที่นครศรีธรรมราช
อาจารย์ใกล้ที่มีเลยตรง
ก็แสดงว่าในเรื่อง เหล่านี้เนี่ยท่าน
เดี๋ยวนักข้าวกับข้าวเลย
มีนะคะ
ผมมีพื้นฐานเรื่องปศุสัตว์รับราชการมากรมปศุสัตว์มา30 กว่าปีครับ
บ้าน
ตัวนี้
ที่ได้นะครับ
ใครจับเนี่ย จับที่ดุ หันตูดมานี่ ไปได้อะไร โอ้เนื้อทั้งนั้นเลย
ครับการที่ขึ้นมานะครับการลง ตามประวัติบอกคือนามสกุล และการเลขที่บัตร
มาฉีดวันนี้ตัวมีไหมมีอีกไหม
เรียบร้อย ตามประวัติ
มานี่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  ฉีดนี่ลูก
นักข้าวตอนนี้ได้ทำ ข้าว ลง ยก
อย่าบัง
เทศบาลนคร
อย่าหันมานี่อย่าบังดังตากล้อง
จะว่าฉีดยามายาแมว ในชุมชนสันตินาแขวง
อดีตปศุสัตว์จังหวัดไม่เพื่อ มีอีกไหมเอามาเอามาเอามา หันมันลูกหันมันเนาะหันมันเนาะพี่ หมอจะไม่ร้องหน่อยหมอ
งั้นท่านพูดตรงนี้เลยค่ะ
จับไม่ปีมันกัดเราอ่ะ ต้องดึงคอ ต้องดึงคอ
ท่านคะท่านคะเทศบาลได้ รณรงค์นี้ไปจนถึงเดือนไหนยังไงคะสาเหตุอะไรที่
คือ เรามีโครงการทุกปีอยู่แล้วครับ โครงการโรคพิษสุนัขบ้าในเขตเทศบาลเรามีโครงการทุกปีและออกหน่วย ทุกวันหยุดอยู่แล้ววันธรรมดาก็ ตั้งแต่ 8:30 นถึง 4:30 นที่หานสัตวแพทย์เทศบาล ทุ่งท่าลาดเราก็บริการฉีดวัคซีนผ่าตัดทำหมันบริการฟรีอยู่แล้วส่วนวันหยุดก็มีตารางนะครับท่านที่สนใจจะไปใช้บริการก็ให้ดูตารางที่งานประชาสัมพันธ์ได้เลยว่าจะไปหน่วยไหนเราบริการกี่ทุกหน่วยให้ไปที่ใกล้บ้านท่านนะครับเพราะโรคพิษสุนัขบ้านะครับ ป้องกันได้แต่รักษาไม่ได้นะครับเพราะพี่น้องที่รักน้องหมาน้องแมวนะครับพี่น้องที่รักน้องหมาน้องแมวนะครับก็ให้นำไปฉีดวัคซีนนะครับให้นำไปฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าถ้าในคนนะครับ หรือว่าในคนสัมผัสต้องไปที่โรงพยาบาลใกล้บ้านท่านหรือโรงพยาบาล เทศบาลนครนครศรีธรรมราชนะครับผู้รักน้องหมาน้องแมวนะครับ ต้องนำไปฉีดวัคซีนตรงนี้นะ
ด้วยความห่วงใยจาก
ด้วยความห่วงใยจากเทศบาลนครนครศรีธรรมราชนะครับโดยการนำของท่านนายกธวัช เสนพงศ์และผมไสว เขียวจันทร์นะครับรองนายกเทศมนตรีนครนครศรีธรรมราชซึ่งเป็นผู้กำกับดูแลกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมนะครับให้พี่น้องที่รักน้องหมาน้องแมวหรือสัตว์ที่เลี้ยงลูกด้วยนมทุกชนิดนะครับนำไปฉีดวัคซีนที่หานสัตวแพทย์ ทุ่งท่าลาด ในเวลาราชการตั้งแต่ 8:30 นถึง 4:30 นทุกวันและก็ออกหน่วยเคลื่อนที่นะครับทุกวันในวันหยุด ของทุกๆวันนะครับในเขตพื้นที่ทั้ง 65 ชุมชนนะครับใกล้บ้านท่านตรงไหนไปตรงนั้นนะครับและแฝกประชาสัมพันธ์นะครับให้บอกกันทั่วๆไปว่าหานสัตวแพทย์ทุ่งท่าลาดหานสัตวแพทย์ของสาธารณสุขสิ่งแวดล้อมนะครับบอกออกบริการพี่น้องประชาชนบริการฟรีนะครับให้กับทุกๆคนที่รักน้องหมาน้องแมวครับขอบคุณครับ
มันหลุดได้ตรง
มา เอามา
ขอเป็นตรงนี้นะ เพราะว่ามันไม่ไหวแล้ว
ยังอีก3 ตัวเดี๋ยวไปเอามันหลุดไปตรงแล้ว
ได้แล้วค่ะ
เสร็จยังหมดยัง มันไปอันติดต่อนะ
อสมก่อนไหม
ส้ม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 
เจ้าหน้าที่ก็ได้
ค่ะนี่จาก
ถ้าเป็นหมาก็เดือน
แนะนำตัวนิด
ค่ะ ตอนนี้ให้หมอก็ได้ค่ะ
อ้อหมอนะคะ สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
กองสาธารณสุขสิ่งแวดล้อม
ค่ะ
ต้องมาฉีด
ค่ะ
ตามตาราง
คือสามารถอัปเดตได้ทางหน้าเพจประชาสัมพันธ์ค่ะของเทศบาลนครนครศรีธรรมราชค่ะหรือไม่ก็โทรมาที่งานสัตวแพทย์ก็ได้ค่ะเบอร์โทร 075 358 292 ค่ะ
แนะนำตัวนิดนึงค่ะ
สัตวแพทย์หญิงเดือนตุลาวงศิลป์ค่ะเป็นนายสัตวแพทย์ประจำเทศบาลนครนครศรีธรรมราชค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะท่านผู้ชมคะ ค่ะ ตามที่ได้ ท่านไสว เขียวจันทร์รองนายกเทศมนตรีนครนครศรีธรรมราชได้บอกแล้วนะคะว่า โรคพิษสุนัขบ้านั้นนะคะ ป้องกันได้แต่รักษาไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นอย่าละเลยที่จะป้องกันนะคะ ในช่วงนี้เทศบาลนครนครศรีธรรมราชเขาก็เปิดให้บริการกัน หรือว่าท่านจะไปทุกวันในวันเวลาราชการที่ทุ่งท่าลาด หรือว่าจะมาที่ เขาออกรณรงค์นะคะศุกร์และเสาร์ซึ่งเราก็จะขึ้นไว้หน้าจอตรงนี้นะคะ ให้คุณได้รับชมกันนะคะ ก็จะมาบอกกล่าวกันว่าในวันเวลาใดที่จะไปณที่ไหนนะคะ ใกล้ที่ไหนก็ไปที่นั่น หรือว่าถ้าไม่รอนะคะ ก็ไปที่ทุ่งท่าลาดกันได้ ด้วยความห่วงใยจากเทศบาลนครนครศรีธรรมราชค่ะ วันนี้คิดถึงจังเรดิโอออนไลน์และเพจรักนครทีวีออนไลน์นะคะ พร้อมด้วยสื่อสร้างสรรค์เพื่อเมืองนครดีเจชัยสุรชัยแก้วชูราชผู้ชง หรือชอนปักไข่นะคะ ถ่ายภาพดิฉันพวงรัตน์วิชัยดิษฐ์รายงานจากชุมชนบ้านหน้าแขวง นะคะ วันนี้ ขอบคุณมากค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไปนะคะ เพราะว่าไวรัสพิษสุนัขบ้านั้นป้องกันได้แต่รักษาไม่ได้เป็นแล้วตายนะคะฉะนั้นสวัสดีค่ะ
ไม่
ทางนี้